ขณะที่ความเคลื่อนไหวท่านแม่ทัพภาคที่สองสรุปว่าท่านเป็นขวัญใจชาวบ้านไปที่ไหนเนี่ยมีแต่คนเอาผ้าขาวม้าเนี่ยมาผูกสะเอวให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ทางด้านแม่ทัพภาคที่สองหรือว่าบิ๊กกุ้งค่ะ เดินสายไปถวายพระพุทธรูปเมืองอุดร แล้วก็บรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยความคึกคัก เอฟ ซี ก็แห่เข้ามาค่ะ มาขอคุยด้วยมากอดมาแสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจกับทางด้านแม่ทัพภาคที่สองค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศกันค่ะ
ยาเวสสุวรรณหนึ่งพันหนึ่ง อ่าอ่าท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สอง เป็น ผู้ใหญ่ ไทย ที่ ชายแดนในส่วนของกัมพูชาและประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะครับ
พลโทบุญสินพาดกลางหรือว่าบิ๊กกุ้งแม่ทัพภาคที่สองค่ะ พร้อมภรรยาเดินทางด้วยฮอทหารจากค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ไปยังวัดโนนสวรรค์เนรมิตตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อถวายพระพุทธรูป พระโมลีโลกนาถปางสมาธิ เนื้อหินพระปัจเจกสมัยสุโขทัยโดยพระพุทธรูปองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่ สิบห้า ในโครงการมอบพระศักดิ์สิทธิ์ให้กับวัดสำคัญของ ยี่สิบ จังหวัดอีสาน ซึ่งแม่ทัพภาคที่สองก็ระบุว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแต่ว่า มีช่วงที่ท่านนายกท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยให้สัมภาษณ์ด้วยแล้วก็เตือนทางฝั่งกัมพูชานะครับว่าอย่าล้ำเส้นในการมาจัดพิธีในบริเวณปราสาทนะครับแล้วก็ย้ำเลยว่าถ้าเกิดล้ำเส้นมากๆเนี่ยเดี๋ยวทางฝั่งไทยเนี่ยพร้อมที่จะปิดปราสาทตาควายได้ทันทีช่วงนี้เดี๋ยวไปชมคลิปแม่ทัพภาคที่สองครับ
ครับในส่วน ภาคเขมรขึ้นไป ทำพิธีปราสาทตามวลธมนี่เรามีมาตรการยังไงบ้างครับ
ในส่วนนี้มัน ที่ที่ผ่านมาเข้าไป ไปร้องเพลงที่ปราสาทตาควายนะครับไม่ใช่ตามณฑล ปราสาทตาควายที่อยู่ใกล้ๆกันห่างกันประมาณสักกิโลกว่า ในส่วนนี้เราก็ เป็นข้อตกลงร่วมกันว่าพี่น้องประชาชนขึ้นไปก็ ขอความร่วมมือไม่ให้แสดงออก สัญลักษณ์ ต่างๆที่มันมันล่อแหลมนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราอ่อนไหว เราก็ชี้แจงวันนั้นที่แสดงแล้วก็รีบ ให้ทหารทั้งสองฝ่ายไปคุยกันแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้หยุด การแสดงออกก็เข้าใจกันแล้วครับก็เป็นปกติมีบ้างนิดหน่อยครับไม่มีอะไร
แล้วในส่วน กังวลใจไหมที่เขมรจะไป ขึ้นไปแล้วสร้างภาพแล้วก็ไปร้องศาลโลกว่า เป็นพื้นที่ของเขา
อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของ ของรัฐบาลครับก็ไม่ได้กังวลใจอะไรอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้ว ก็เป็นเป็นรูปแบบที่ทางรัฐบาล กัมพูชาเขาดำเนินการครับของเราก็รัฐบาลเราก็ต้องไป ไปชี้แจงแล้วก็ดำเนินการในส่วนในส่วนนี้ให้มันชัดเจนครับครับ
แล้วเราจะ ปิดปราสาทไหมครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตจะขนาดไหนครับ การแสดงออกจะระดับใด ถ้า ไม่เรียบร้อยจนเกินไปเราก็คงต้องขออนุมัติจากทางรัฐบาลในการปิด แต่ว่าช่วงนี้ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับไม่ถึงขั้นนั้น
แล้วในส่วนที่ว่าปิดด่านหลายจุดนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
เออเราเราไม่ไม่ได้ใช้คำว่าปิดนะครับใช้คำว่าควบคุมควบคุมอย่างเข้มงวด คือเราอนุโลม การเข้าออกทางทางด้านมนุษยธรรม อยู่เช่น รถพยาบาลคนป่วยแล้วก็ เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในครัวเรือนบางส่วน ครับแต่ว่าส่วนอย่างอื่นแล้วก็ห้ามเข้าห้ามเข้าห้ามออกครับ
ท่านมีความรู้สึกไงตอนสถานการณ์ในประเทศไทยเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ก็เป็นหน้าที่ของทุกส่วนต้องร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาครับในส่วนของทหารเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด มันมันเกิดขึ้นได้ครับขึ้นอยู่กับนโยบายของประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยครับ เอ่องั้นทางรัฐบาลต้องคุยกับผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยครับ
ภาพรวมถือว่าสถานการณ์ตึงเครียดไหมครับท่านตอนนี้ ภาพรวม
มันก็เป็นเงื่อนไขทางด้านการ การตอบโต้กันทางด้าน สื่อโซเชียลมากกว่าครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ท่านนายกทั้งสองประเทศต้องหาทางออกร่วมกัน ก็ไม่ได้ตึงเครียดอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ เป็นเพียงตอบโต้กันในในเชิง การปฏิบัติทางสื่อโซเชียลมีเดีย แล้วก็แย่งชิงประชาชน แล้วก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้ รัฐบาลแต่ละประเทศจะต้องต้องดูแลประชาชนของตนเองให้เกิด ความรักความสามัคคีของคนในชาติตัวเอง แล้วก็ ให้ความสำคัญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยครับ
ภาพรวมคือเอ่อทหารเราตอนนี้เตรียมเตรียมพร้อมเต็มที่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ เตรียมพร้อมตามตามที่ผมได้ได้นำเรียนไปแล้ว
แม่ทัพภาคที่สองค่ะให้สัมภาษณ์กรณีที่ชาวกัมพูชาขึ้นไปจัดกิจกรรมสวดมนต์แล้วก็แสดงรำใกล้กับโบราณสถานเช่นปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายโดยระบุว่าพื้นที่ชายแดนเป็นเขตอ่อนไหวขอความร่วมมืออย่าแสดงสัญลักษณ์ล่อแหลมนอกจากนี้ก็ระบุนะคะว่าหากสถานการณ์ลุกลามอาจจะต้องเสนอรัฐบาลสั่งปิดปราสาทตาควายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
นอกจากนี้ทางท่านแม่ทัพกุ้งมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ปิดเปิดด่านชายแดนสรุปว่าทหารเนี่ยเขาใช้คำว่า ควบคุมเข้มงวดไม่ได้ใช้คำว่าปิด
ใช่ค่ะแม่ทัพกุ้งก็ยืนยันนะคะว่าเราไม่ได้ปิดด่านแต่ใช้คำว่าควบคุมเข้มงวดแล้วก็อนุโลมเฉพาะกรณีจำเป็นค่ะไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลคนป่วยและเครื่องใช้ในครัวเรือนนอกจากนี้ก็ยังย้ำนะคะว่าทหารทำหน้าที่ตามนโยบายรัฐบาลและสถานการณ์ตอนนี้ตอบโต้กันเชิงสื่อโซเชียลมากกว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากันจริงค่ะช่วงท้ายนะคะทางด้านแม่ทัพภาคที่สองก็ทิ้งท้ายว่าทหารไม่มีปัญหาเราพร้อมเต็มที่ขึ้นอยู่กับผู้นำสองประเทศว่าจะหาทางออกอย่างไรเพื่อรักษาความสัมพันธ์และความสงบในพื้นที่ชายแดนค่ะ
สรุปท่านแม่ทัพภาคที่สองย้ำนะครับว่าทหารเนี่ยพร้อมทุกสถานการณ์แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็ต้องไปหาทางออกร่วมกับทางฝั่งนู้นประเด็นคือว่าท่านแม่ทัพกุ้งเนี่ยบอกว่าไม่ใช้คำว่าปิดด่านแต่ใช้คำว่าคุมเข้มชายแดน การเข้าออกก็ต้องเข้มไปด้วย